ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการขอใช้วิทยุสื่อสารแบบออนไลน์นะครับ กับ สำนักงานกสทช.นะครับ ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ไปดูก่อนนะครับว่ามีเอกสารอะไรบ้างนะครับ ที่เราต้องเตรียมไว้นะครับ ส่วนขั้นตอนในการขอก็ไม่ยากนะครับ ก็ถ้าเรามีโทรศัพท์มือถือแล้วก็จะสามารถ ขอใช้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนง่ายๆ ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งวิทยุสื่อสารที่เป็นสีแดงนะครับ ย่านความถี่ประชาชนนะครับ หรือว่าจะเป็นของสมัครเล่นนะครับ ของ เอ อาร์ นะครับ ก็สามารถขอได้ทั้งสองแบบนะครับ ส่วนวิธีและขั้นตอนนั้นจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวระดับแรก ผมจะพาไปดูก่อนนะครับ ว่าเราจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ ในการขอยื่นในครั้งนี้นะครับ การขอยื่นในครั้งนี้จะเป็นการเป็นแบบออนไลน์นะครับ ผ่านอีเมลนะครับ เราใช้อีเมล ในการยื่นนะครับ แล้วผมก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะมีอีเมลกันทุกคนนะครับ แล้วก็อาจจะมี การใช้สมาร์ทโฟนกันทุกคนแล้วนะครับ เราลองไปดูกันเลยนะครับว่า ขั้นตอนที่เรา จะยื่นขอนั้นเป็นยังไงนะครับ แต่ สำหรับ ใบอนุญาต ตั้งหรือว่าติดตั้งในรถอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะ ทำคล้ายๆกันนะครับ แต่เอกสารก็อาจจะคนละแบบกัน แต่ก็สามารถยื่นออนไลน์ได้เหมือนกันนะครับ ยื่นผ่านอีเมลได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้สำนักงานกสทช.ก็จะมีช่องทางให้เราอำนวยความสะดวกให้เรานะครับ ไม่ต้อง ล็อกอินเข้าไปที่สำนักงานนะครับ แล้วก็ ด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการ ยื่นผ่านอีเมลของแต่ละ ภูมิภาคนะครับ เราต้องดูก่อนนะครับว่าเราอยู่ภูมิภาคไหนนะครับ ถ้าเป็นในโซนของภาคกลางนะครับก็อยู่ในกรุงเทพหรือว่าเขตปริมณฑลนะครับ ก็ยื่นผ่านอีเมล ตรงนี้นะครับ region one นะครับ at m b c dot go dot th นะครับ ยื่นไปอีเมลนี้นะครับ ส่วนภาคอีสานขอนแก่นก็ตัวนี้นะครับ เชียงใหม่สงขลาครับ ตามนี้เลยนะครับ ส่วนเอกสารนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็น ผมแบ่งแยกให้เป็น สองแบบนะครับ ในทั้งส่วนที่เป็นของย่านวิทยุประชาชนที่เป็นวอสีแดงนะครับ เครื่องสีแดง แล้วก็เครื่องสีดำที่เป็นของสมัครเล่นนะครับ เอกสารก็ มีแตกต่างกัน ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือว่าถ้าเป็นของ วิทยุสีดำเนี่ยครับ ก็จะเป็น ข้อที่ สามนะครับ เรื่องของ ต้องมีบัตรพนักงานวิทยุนะครับ ถึงจะสามารถขอได้นะครับ คือคุณต้องมีการไปสอบมาแล้วก็ได้ใบประกาศ แล้วนำมาขอคอทรายนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นขั้นตอนของสมัครเล่นนะครับ จะเป็นเครื่องสีดำนะครับ ส่วน เครื่องสีแดงก็เป็นย่านของประชาชนนะครับ เราสามารถซื้อแล้วเราก็ขอได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมา แนะนำในส่วนของเครื่องสีแดงนะครับ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ส่วนเครื่องสีดำขั้นตอนก็คล้ายกันครับ แตกต่างกันแค่ตัวเอกสารนะครับ ก็จะมีพวกคทสองนะครับ ที่ผมเตรียมไว้วันนี้ที่จะ สาธิตเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ มีคทสอง แบบคำขอคทสองมี สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็หนังสือรับรองกรรมสิทธิ์นะครับ แล้วก็รูปถ่ายเครื่อง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเอกสารจะเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นคทสองนะครับ รูปแบบก็จะมาประมาณนี้นะ ก็จะมีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ เวลาเรายื่น เข้าระบบเราก็ต้องถ่ายรูปทั้งสอง รูปนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ส่วนจะดาวน์โหลดที่ไหนก็สามารถ ไป search ที่ Google ได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าคทสองนะครับ ก็จะสามารถดาวน์โหลดจากตรงนั้นได้เลยนะครับ ส่วนหนังสือรับรองกรรมสิทธิ์เครื่องก็เหมือนกันนะครับ พิมพ์ว่าคทสองสี่ตรง Google ได้เลยนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดออกมาแล้วก็กรอกนะครับ กรอกแล้วก็ส่วนขั้นตอนการยื่นให้เราถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปทั้งคทสองทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปแบบรับรองกรรมสิทธิ์นะครับ รวมถึงถ่ายรูป เครื่องนะครับ หมายเลขเครื่องนี่คือจะต้องถ่ายทั้งด้านหน้าเครื่องนะครับ แล้วก็ ทางด้านหลังของเครื่องนะครับ ให้เห็นหมายเลขเครื่องได้ชัดเจนนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะสามารถตรวจสอบได้นะครับ น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการยื่นขอต่อได้เลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ขั้นตอนการขอต่อ โอเคครับ ให้เราไปที่ โทรศัพท์ของเราเปิด หน้าอีเมลขึ้นมานะครับ พอเปิดหน้าอีเมลขึ้นมาเสร็จนะครับไปตรงที่ว่าเขียนนะครับ ส่วนที่คำว่าถึงตรงนี้นะครับ ให้เราพิมพ์ ภูมิภาค อีเมล ตอนนี้ผมแจ้งไปเมื่อกี้นะครับ ว่าถ้าเป็นภาคกลางก็จะเป็นอีกอีเมลหนึ่งภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคใต้นะครับ อันนี้ผมจะสาธิตยื่นไปที่ภาคสองนะครับ ขอนแก่นนะครับ แล้วก็พิมพ์เรื่องหัวข้อเรื่องตรงนี้พิมพ์ว่าขอใบอนุญาตใช้เครื่องวิทยุนะครับ รายละเอียดไม่ต้องพิมพ์อะไรมากนะครับ พิมพ์แค่ว่า ตามเอกสารแนบของเรานะครับ ทีนี้เป็นการแนบไฟล์นะครับ กดตรงคำว่าแนบไฟล์ นะครับ อันนี้ผมถ่ายรูปไว้เรียบร้อยนะครับ ผม ผมอาจจะไม่ได้ สาธิตวิธีการถ่ายรูปนะครับ แต่ทุกคนก็น่าจะถ่ายใช้โทรศัพท์มือถือเราถ่ายนะครับ แล้วก็อัพอัพลงแบบนี้นะครับ ในขอต่อสองหน้าหลังนะครับ แล้วก็ รับรองกรรมสิทธิ์ อันนี้ผมถ่ายรูปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็บัตรประชาชน แล้วก็ หมายเลขเครื่องนะครับ อันนี้ด้านหลังเครื่องครับ ผมถ่ายให้เห็นหมายเลขชัดเจนนะครับ แล้วก็ รูปเครื่อง รูปถ่ายของเครื่องด้านหน้านะครับ ผมก็จะตรวจเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความถูกต้อง นะครับ หนังสือรับรองกรรมสิทธิ์ ประชาชน หมายเลขเครื่องนะครับ ทุกอย่างถูกต้อง กดส่งได้เลยครับ ก็ โอเคครับ ขั้นตอนก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ